สองแปดเก้า ไม่มีคนอีกดิ ฮะ
มาโซ เจ็ดคนมาสมัครแล้ววันจันทร์ วันจันทร์เขาเข้าไปสมัคร
รับวัยรุ่นนี่รับคนแก่
ใช่ใช่คนที่จะมาอยู่ป้อมหน้าอายุประมาณสามสิบกว่า
ไม่มัน คนแก่มันช้าแล้วมันเดี๋ยวโดนด่า ก็วัยรุ่นมากก็ไม่ดี
วัยรุ่นมันขี้เกียจก็มี
อืม
แล้วเฮียไปกี่โมงนี่
ว่าจะต้องไปงานศพพี่วิโรจน์ก่อน
วันนี้เขารดน้ำศพ
รดน้ำศพเราคงไม่ลดอ่ะเพราะเราเด็ก เราจะไปฟังพระ
ฟังพระสวด
เพราะว่ามันเพราะว่ามันอะไรอ่ะ
กุศล ธรรมา
ไหนๆเราไปวันลุมพินีแล้วมันใกล้ๆไง
ใช่
มันจะได้ไม่ต้องเดินทางอีก
กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากัสมิธรรมากุศลาที่เด็ดหน่อยเฮีย
โอ้นี่ นี่สาย
ขอที่เด็ดหางหลังแทงหน่อยเร็วเย็นเนี้ย
ผมยังไงผมก็ว่าบัวเขียวน่าจะได้เปรียบนะ
เย็นนี้ใช่ไหม
มันเด็กกว่าเราอ่ะ